สวัสดีครับเมื่อพูดถึงจังหวัดที่อยู่เหนือสุดนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายครับจังหวัดเชียงรายนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจและก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยด้วยบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรนั้นรายล้อมไปด้วยภูเขาที่ราบและด้วยความที่จังหวัดเชียงรายนั้นเป็นศูนย์รวมของเศรษฐกิจและนักท่องเที่ยวปัญหาที่ตามมากับความเจริญของชุมชนเมืองก็คือปัญหาน้ำเสียนั่นเองครับ ปัญหาน้ำเสียในจังหวัดเชียงรายส่วนใหญ่มาจากการระบายน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนและสถานประกอบการต่างๆโดยเฉพาะในเขตชุมชนเมืองซึ่งเทศบาลนครเชียงรายตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่สำคัญคือแม่น้ำกกดังนั้นหากเทศบาลนครเชียงรายไม่มีการจัดการน้ำเสียที่ดีก็จะส่งผลกระทบกับคุณภาพน้ำของแม่น้ำกกโดยตรง
ในส่วนการ กำจัดน้ำเสียในชุมชนหรือใน เทศบาลนครเชียงรายของเรานะครับในส่วนเบื้องต้นก็มีปัญหาคือปัญหาเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าในส่วนของในการจัดการน้ำเสียในตลาดบางครั้งก็ปล่อยลงในในท่อระบายน้ำโดยไม่ได้ผ่านการบำบัดเบื้องต้น น้ำมันท่อซ้ำซึ่งเป็นปัญหาสำคัญนะครับในส่วนนี้น้ำมันท่อซ้ำนี่ ถ้าท่อเสร็จแล้วพ่อค้าแม่ค้าเอาทิ้งลงในท่อระบายน้ำเนี่ยถ้าเกาะตัวกันเป็นก้อนเป็นเนี่ยทำให้เกิดท่ออุดตันทำให้เกิดน้ำเหม็นนะครับทำให้เกิด ภาวะนะครับสิ่งแวดล้อม เป็นพิษ
ปัญหาน้ำเสียจากชุมชนที่นับวันยิ่งรุนแรงขึ้นและเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานในการบำบัดน้ำเสียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เทศบาลนครเชียงรายจึงได้ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษในการประยุกต์ใช้ระบบการจัดการน้ำเสียชุมชนหรือ msms สองพันแปด เพื่อร่วมกันทำหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำเสียชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายให้มีประสิทธิภาพและให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและเป็นไปตามขั้นตอนของระบบ msms สองพันแปด เริ่มจากการประกาศนโยบายด้านการจัดการน้ำเสียเพื่อแสดงเป้าหมายและเจตจำนงในการจัดการน้ำเสียที่ชัดเจน ต่อจากนั้นได้ตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ โดยนายกเทศมนตรีได้เป็นประธานในคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเสีย เพื่อกำหนดกรอบการดำเนินงาน มีการประเมินสถานะและศักยภาพด้านเทคนิค การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา การจัดทำแผนปฏิบัติและลงมือดำเนินงาน โดยคณะทำงานพัฒนาระบบ ซึ่งในขั้นตอนการดำเนินงานต้องมีการทบทวนผล ตลอดจนการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเทศบาลต้องแต่งตั้งผู้ตรวจประเมินภายใน เพื่อตรวจสอบผลการดำเนินงานในทุกขั้นตอนด้วย เทศบาลนครเชียงรายเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียรวมของชุมชนบนพื้นที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ ใช้ระบบแบบบ่อเติมอากาศที่มีความสามารถบำบัดน้ำเสียได้วันละประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร การเดินระบบและดูแลบำรุงรักษาระบบบำบัดน้ำเสียจะดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเอง
เครื่องจักรกลต่างๆที่เราใช้นะฮะเราก็มีการตรวจซ่อมตรวจเช็คตลอดเวลาเป็นประจำทุกเดือนนะครับถ้ามีครบรอบปีเราก็มีการเปลี่ยนนะฮะอะไรตลอดจนจนถึงการบำรุงรักษาอย่างอื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ บริเวณบำบัดน้ำเสียของเรามีทั้งหมดสี่บ่อนะครับในชุมชนถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของน้ำเสียมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ชุมชนเขาเดือดร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยเทศบาลนครเชียงรายเราเนี่ยมีการบำบัดน้ำเสียทุกวันนะครับโดยการสูบน้ำจาก ท่อน้ำต่างๆในเขตเทศบาลนะครับมาบำบัดเพื่อจะลงสู่แม่น้ำต่อไปนะครับ
การที่เทศบาลนครเชียงรายมีแผนการบำรุงรักษาระบบทั้งแผนตามปกติ และแผนการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน จะช่วยทำให้เครื่องจักรและอุปกรณ์สามารถใช้งานได้อย่างปกติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และเป็นการยืดอายุการใช้งานเครื่องจักรและอุปกรณ์ด้วย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องดำเนินการคือการเก็บสถิติข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ทำให้เทศบาลนครเชียงรายมีฐานข้อมูลในการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียที่สมบูรณ์พร้อมที่จะนำไปใช้ในการปรับปรุงการดำเนินงานระบบบำบัดน้ำเสียได้ตลอดเวลานอกจากการจัดเก็บสถิติและข้อมูลแล้ว เทศบาลนครเชียงรายยังต้องมีห้องแลบสำหรับวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำและเก็บตัวอย่างน้ำจากระบบมาตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อควบคุมการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย ให้ค่าของน้ำทิ้งเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดตลอดเวลา และนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนำไปใช้ประโยชน์ โดยนำไปรดน้ำต้นไม้ตามสวนหย่อมและสวนสาธารณะต่างๆ ใช้ล้างถนน หรือยังเป็นแหล่งสำรองน้ำสำหรับการใช้ดับเพลิงอีกด้วย เมื่อมีการจัดการน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว สิ่งที่เทศบาลนครเชียงรายทำต่อไป คือการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจตลอดจนให้ความรู้ และสร้างการมีส่วนร่วมของคนในองค์กร และประชาชนในพื้นที่ด้วย
ประโยชน์ที่ตกกับประชาชนก็คือ ทำให้นะครับ คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะครับการประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดการเกี่ยวกับเรื่อง น้ำเสียในชุมชนได้ด้วยในของของในส่วนของเทศบาลนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในส่วนนี้
ถึงทุกวันนี้พื้นที่ที่ใช้บำบัดน้ำเสียกว่า แปดสิบ ไร่ของเทศบาลนครเชียงรายนั้นยังถือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ทุกคนสามารถนำมาใช้พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายร่วมกันได้ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างความสำเร็จของการใช้ระบบจัดการน้ำเสียชุมชน msms สองพันแปด ของเทศบาลนครเชียงรายครับเพื่อยกระดับมาตรฐานและคุณภาพในการจัดการน้ำเสียและยังสร้างความเชื่อมั่นและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในเขตรอบๆเทศบาลนครเชียงรายสมกับเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ กรมควบคุมมลพิษมีความเชื่อมั่นว่าระบบการจัดการน้ำเสียชุมชน msms สองพันแปด จะช่วยปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดการน้ำเสียขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นระบบและมีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืนได้ครับ